สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นวลนะคะ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อ เข้าร่วมโครงการของรัฐ รายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน ไม่จดมูลค่าเพิ่มได้ไหม อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆหลายคนนะคะ มีปัญหานี้แล้วก็ถามพี่นวลเข้ามาหลังไมค์เยอะมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันจากหลังไมค์เอาจากหลังไมค์มาอยู่กันหน้าไมค์กันเลยนะคะว่า เอ้ย วันเนี้ยถ้าเราเป็นคนหนึ่งอะที่ใช้สิทธิสวัสดิการต่างๆที่รัฐให้ใช่ไหมคะ เมื่อเราเข้าไปเข้าร่วมโครงการพวกนี้แล้วอะค่ะ แล้วเกิดว่ารายได้ของเพื่อนๆนะที่ได้จากการค้าขาย คือเวลาที่เข้าร่วมโปรเจกต์เราจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่มีป้ายนี้ไม่ได้ พอมันมีแล้วมันแบบเป็นเหมือนแมวกวักเรียกลูกค้าเข้าร้านอะใครเป็นบ้าง ขออะไรจ๊ะ พี่นวลคะ หนูก็เป็นสถานการณ์อย่างนั้นเลยค่ะ ขอ เก้าเก้าเก้า ค่ะ พี่นวลกำลังเป็นอยู่เลยค่ะ เอาไงดีเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณเนตรนภานะคะ เสียงพี่นวลชัดไหมจ๊ะ ถ้าชัดรบกวนขอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ฝากแชร์ ฝากแชร์ ฝากแชร์นะคะ แชร์เก็บไว้ดูและแชร์ไปในกลุ่มเพื่อนๆที่อะไรคะ ที่ณวันนี้ค่ะ ก็เป็นอะไรคะ พ่อค้าแม่ค้าและที่เข้าร่วมโปรเจกต์ต่างๆของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ตาม แต่ณถ้าวันนี้ค่ะ รายได้ของเราอะเป็นยังไงคะ มันปิ่มๆแล้วพี่นวล มันจะล้านแปดแล้วอีก คือเพิ่งเข้ามาแป๊บเดียว แต่ยอดมันทะลุทะลุทะลุแล้วว่า เอาไงกับชีวิตดีเนี่ย เออ พี่นวลมาให้คำตอบนะคะ เพราะถามว่าสิ่งที่พี่นวลให้อะค่ะ เป็นสิ่งที่พวกเราอะค่ะ ที่ใช้สิทธิสวัสดิการต่างๆพวกนี้อะต้องเข้าใจกับมัน เพราะเข้าใจกับมันนะคะ เราก็จะได้แบบว่าทำให้มันอะไรคะ ถูกต้องก่อน ก่อนที่อะไร เราไม่รู้นะว่าข้อมูลอันเนี้ยมันจะแบบกลับมาหาพวกเราเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเรามีความรู้กับมันปุ๊บเป็นยังไงคะ เพื่อนๆจะเป็นคนตัดสินใจว่าเอาไงกับชีวิตดีนะคะ ชัดใช่ไหมคะ คุณน้ำฝน คุณซันบอกว่าชัดนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม คุณกรวินก็บอกว่าชัดนะคะ อ่ะ พี่นวลถามก่อนวันนี้ค่ะ ใครบ้างคะ ที่อะไรคะ ฟังพี่นวลอยู่นะวันนี้ แล้วเราเป็นคนหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นร้านค้าที่ก็ได้ใช้สิทธิ์นะคะ โครงการต่างๆของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ คนละครึ่งสารพัดชิมช็อปอะไรทุกอย่างที่คุณเข้าร่วมโปรเจกต์นะ ที่พี่นวลพูดทุกอย่างอันเนี้ย มันไม่ใช่แค่คนละครึ่ง แต่เอาเป็นว่าโครงการต่างๆที่รัฐอะค่ะ มาช่วยส่งเสริมนะคะ ให้พวกเราอะนะคะ ค้าขายได้ดีขึ้น เพื่อนๆเข้าร่วมโครงการกับมันไหมจ๊ะ อ่า พี่นวลถามนิดนึง เพราะว่าถามว่าณวันนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็เป็นกังวล คือเป็นกังวลว่าอะไร คือเป็นกังวลว่า พี่นวลพอเข้าร่วมแล้วค่ะ จากตอนแรกอะเป็นไง ขายก็ไม่ได้ดีนะ ปกติหนูก็ไม่ได้เป็นร้านค้าที่ขายดีหรอกนะคะ แต่พอหนูมีอะไรคะ หนูมีป้ายนี้เป็นยังไงคะ หนูรู้สึกว่าหนูอะค่ะขายดีขึ้นเยอะใช่ไหมคะ เออ แล้วแต่ว่าตอนนี้หนูก็มีความกังวลอีกอะค่ะ เพราะว่าเราก็แบบว่ากลัวเนอะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณสุนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ทองสิริรัตน์นะคะ ชัดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คือพอพอขายดีแล้วเป็นยังไงคะ <laughs> หัวใจมารัวๆขอบคุณมากเลยนะคะ คุณสุ คือพอเราขายดีแล้วเราค่อนข้างที่จะเป็นกังวลนะคะ คือพี่นวลอยากให้อย่างนี้นะ การขายดีอะค่ะ เราต้องดีใจกับมันใช่ไหม แต่ไม่อยากให้การขายดีพอจะเกินล้านแปดปุ๊บ เอาไงกล้ากล้ากลัวกลัว พี่นวล ถ้าหนูอะเข้าก็กลัวว่ายังไง ก็กลัวว่าเดี๋ยวเราก็ราคาสินค้าของเราเป็นยังไงคะ มันจะต้องแบบ มันจะสู้คู่แข่งไม่ได้ เพราะอะไร เพราะถ้ามันมีภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นมา เพื่อนๆก็กังวลว่า เดี๋ยวเขาจะไปซื้อร้านอื่นแทน เออ เราเราจะมีความรู้สึกกันอย่างนี้ หรือบางคนชอบบอกพี่นวลบอกว่าพี่นวลคะ ถ้าหนูเข้าอ่ะ แต่ร้านข้างๆอ่ะเขาอยู่นอกระบบอ่ะ หนูจะทำยังไงอ่ะ หนูก็สู้เขาไม่ได้ คือเราเราจะมีความกังวลลึกๆกันอยู่ตรงนี้ถูกไหม ประเด็นอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่ถ้าสมมติว่าค่ะ เพื่อนๆเองอะค่ะ ได้เข้าร่วมโปรเจกต์ของรัฐต่างๆ ถูกไหม <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ คุณสุบอกว่าแชร์จ่ายค่าหน่วยกิตนะคะ น่ารักนะคะ เอาใครยังไม่จ่ายค่าหน่วยกิตนะคะ รีบแชร์ รีบแชร์ รีบแชร์นะคะ จ่ายค่าหน่วยกิตกันเลยค่ะ <laughs> น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ คุณสุนะคะ คือพอถามว่าค่ะ พี่นวลต้องย้อนกลับก่อน เพราะอย่างที่บอกว่าค่ะ เวลาที่เรานะคะ เข้าร่วมโครงการต่างๆของรัฐ การรับเงินของเพื่อนๆนะคะ มันก็คือรับเงินผ่านแอปพลิเคชันที่เขาบอกมาถูกป่ะ อ่ะ เวลาเรารับเงินอะเรารับเงินผ่านแอปพลิเคชัน แล้วพี่นวลถามกลับนิดนึงอะค่ะ ในการรับเงินผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้อะค่ะ เพื่อนเพื่อนคิดว่าค่ะ เขาอะค่ะ จะเห็นรายได้ของเพื่อนๆไหมคะ สมมติถ้าวันเนี้ยพวกเราเข้าร่วมโปรเจกต์ของเขาใช่ไหมจ๊ะ เป็นร้านค้า เราขายอะไร วันนี้เราขายอ่ะ วันนี้เราขายน้ำนะคะ วันนี้เราเข้าร่วมโปรเจกต์แล้วเราขายน้ำนะคะ อ่ะ เปิดร้านขายน้ำ แล้วยังไงจ๊ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าค่ะ เราขายดีมากแต่ตอนแรกเราก็ขายไม่ดียอดแบบไม่ แต่ละเดือนนี้ได้แบบไม่เยอะเลย แต่พอมีป้ายปุ๊บป้ายสารพัดป้ายมีทุกโปรเจกต์ที่เข้าร่วม ยอดมันหลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทางถูกไหม แล้วการขายน้ำก็เป็นยังไงคะ แค่สองเดือนนะคะ พี่นวลที่หนูเพิ่งเริ่มเข้าอะค่ะ ตอนนี้มันจะเกินแล้วค่ะ มันจะเกินล้านแปดแล้วจะเอายังไงกับชีวิตดุย เพื่อนๆคิดว่าค่ะ เงินที่เรารับอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเห็นรายได้ของเพื่อนๆไหมคะถ้าคิดว่าเห็นพี่นวลรบกวนขออะไรจ๊ะ ขอขอเจ็ด ถ้าคิดว่า ไม่น่าเห็นนะพี่นวล เจ็ดถ้าไม่เห็นก็คิดว่าแปดคือเขาไม่น่าจะดูหรอกค่ะพี่นวลเขาแค่แค่มาช่วยไม่ไม่เห็นไม่ไม่สนใจกับรายได้ของเราถ้าเห็นขอเจ็ดถ้าไม่น่าจะเห็นขอแปดเห็นไม่เห็นอ่ะเห็นไม่เห็นคุณว่าสมมุติวันนี้พวกเราเข้าร่วมโปรเจกต์เนี่ย ขายน้ำแล้วก็มีทุกๆสารพัดนะคะอ่ะคุณอ้อยใจบอกว่าเห็นใช่ไหมคะอ่ะ อ่ะ คุณนรัชรินก็บอกว่าเห็นนะคะคุณสุก็บอกว่าเห็นคุณทิพาพรก็บอกว่าเห็นนะคะคุณเหมียวก็บอกว่าเห็นคุณหนุ่งหนิงก็บอกว่าเห็นนะคะ เห็นไหมคะไม่มีใครเลยนะคะที่บอกว่าเขาไม่เห็น ใช่ไหม เออพี่นวลก็ว่าเขาเห็นเหมือนกันนะพี่นวลก็เห็นด้วยกับเพื่อนๆเลยค่ะพี่นวลก็ว่าเห็นถูกไหมคะมิสเคก็บอกว่าเห็นใช่ไหม อ่ะเพราะเพราะเราต้องไม่ลืมว่าค่ะณวันนี้ค่ะคุณนกก็เหมือนกันก็บอกว่าเห็นถูกไหมเพราะวันนี้ค่ะในเมื่อเรารับเงินนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน ถูกไหมแต่ละร้านค้าแต่ละร้านค้ามันก็เป็นชื่อของใครอะคะ ชื่อของเราถูกไหมคะคุณภาวินาก็บอกว่าเห็นเพื่อนเพื่อนทุกคนบอกว่าเห็นนะคะคุณชุติการก็บอกว่าเห็นคุณพาลีก็บอกว่าเห็น ไม่มีใครบอกว่าไม่เห็นเลยจริงไหมก็ในเมื่อคิดว่า ตรงนี้นะคะคุณเบญจพรก็ต้องเห็นข้อมูลของเราอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่นวลถามนิดนึงนะวันนี้รายได้ของเรามันยังไม่เกินล้านแปดถูกไหมแต่พอเดือนที่สามที่เราเข้าร่วมโปรเจกต์เนี้ยที่บอกว่ายอดมันจะเกินล้านแปดแล้วอะ จากการขายน้ำของเราอะค่ะ ที่เกินล้านแปดขึ้นมาปุ๊บสมมุติในเดือนมีนาเนี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ เพื่อนๆคิดว่าค่ะการขายน้ำอันนี้ของเราอะค่ะไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราต้องทำอะค่ะ เราควรจะต้องเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไหมคะถ้ายอดจากการที่เราค้าขายอะค่ะในโปรเจกต์ต่างๆของรัฐ มันทะลุล้านแปดไปเรียบร้อยแล้ว จากฐานข้อมูลเมื่อกี้ที่เราคุยกันใช่ไหมคะอ่ะคุณณัฐิชาก็บอกว่าเห็นค่ะชัดกว่าเดิมด้วยค่ะ ในเมื่อข้อมูลมันเห็นค่ะชัดกว่าเดิมด้วยค่ะแล้วถ้าวันนี้ค่ะการขายน้ำของพวกเราอะค่ะมันทะลุไปสามล้านนะคะเพื่อนๆคิดว่าค่ะ เราควรที่จะต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไหมคะ ถ้าการขายน้ำของเราวันนี้ ไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าคิดว่าเข้าขอคำว่าเข้าหรือถ้าคิดว่ายังก่อนดีกว่าพี่นวลรอก่อนรอได้ ก็ขอคำว่ารอ แล้วถ้าคิดว่าไม่เอาอ่ะ เอาไว้ก่อน ไม่ก็ตอบว่าไม่อ่ะเพื่อนๆคิดว่าถ้าวันนี้อะค่ะ อย่างที่เราคุยกันด้วยฐานข้อมูลใช่ไหมคะ ข้อมูลการค้าขายน้ำที่ร้านของเราอะค่ะ มันทะลุเพดานไปละ ไปที่สามล้าน สามล้านไปเรียบร้อยแล้วในเดือนมีนานี้นะจ๊ะ แล้วเราอะค่ะ ควรที่จะเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ดีไหมคะ หรือคิดว่าเรารอก่อน รอ รอว่า เฮ้ย เผื่อมันอาจจะแบบมองข้ามเราไป เพราะร้านค้าที่เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ มันไม่ใช่ร้านเราร้านเดียวถูกไหม เราควรจะเข้า เราควรจะรอ หรือเราควรจะเอาไว้ก่อน เห็นไหมคะ ทุกๆคนบอกว่าคุณสุบอกว่าควรเข้าใช่ไหมคะ อ่า อ่า คุณนัทยาก็บอกว่าต้องเข้าค่ะ ใช่ไหมคะ อ่า ทุกคนบอกว่าควรจะเข้า เพราะว่าล่ะ เพราะเรารู้แล้วนี่ว่าฐานข้อมูลของเราอะค่ะ เขาเห็น แต่ถ้าณวันนี้อะค่ะ เรายังคิดว่าเขายังไม่เห็นนะคะ แต่แต่ได้เห็นไหมคือเราเราพูดกันด้วยเรื่องของข้อมูลนะ สิ่งที่พี่นวลมาพูดให้กับเพื่อนๆฟังอะค่ะ มันคือสิ่งที่การตัดสินใจทุกอย่างอะค่ะ อยู่ที่ตัวเพื่อนๆ พี่นวลมีหน้าที่แค่มาบอกว่าโอเคนะ ณ วันนี้อะค่ะ ตัวเพื่อนๆเอง จากเมื่อก่อนบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบหรอกนะ บางคนอาจจะอยู่นอกระบบ แต่บางคนก็ได้เข้าสู่ระบบภาษีมาเรียบร้อยแล้ว ได้เสียภาษีมาถูกต้องแล้ว แต่พอณวันนี้ค่ะ ตอนนั้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะขายไม่ดีหรอกนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีโปรเจกต์ของรัฐที่ส่งเสริม อย่างนี้ทำให้คนมีการใช้สินค้าแบบเพิ่มมากขึ้น คนมีกำลังมาจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้น มันก็เลยทำให้ร้านค้าของเพื่อนๆนะคะ เข้ามาสู่ระบบตรงนี้ แต่พอเข้าโปร โปรเจกต์นี้ปุ๊บนะคะ แต่ละแต่ละใบแต่ละโครงการที่คุณเอาแปะหน้าร้าน มันดึงให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าของเพื่อนๆ แต่ยอดของเพื่อนๆมันก็เลยทะลุล้านแปดขึ้นมา พอทะลุล้านแปดปุ๊บเรารู้แล้วว่าอ๋อข้อมูลของเราอะ มันมันเกินเกณฑ์แล้วนะ เกินเกณฑ์ภาษีมูลค่าเพิ่ม และข้อมูลตรงนี้มันก็เข้าไปเก็บอยู่ในระบบของเขา เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะแบบเรียนรู้นะคะ เรียนรู้เพื่อที่จะรู้เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม อย่างนี้ค่ะ เวลาที่มันมีภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเมื่อเพื่อนๆเข้าระบบแล้วคืออะไรรู้ไหมคะ เพื่อนๆจะต้องวางแผนในเรื่องของราคาสินค้า สิ่งนี้ค่ะจะทำให้กำไรของเพื่อนๆยังคงเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่มีความรู้กับมัน แต่เมื่อเพื่อนๆเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วอะค่ะ คุณมีภาระเรื่องของอะไรคะ เรื่องของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราขายน้ำเมื่อก่อนเราขายแก้วละร้อย น้ำแก้วละร้อยของเราเนี่ยค่ะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แทนที่เพื่อนๆจะขายน้ำแก้วละร้อย ถ้าเพื่อนๆขายน้ำแก้วละร้อยเหมือนเดิม เจ็ด บาท ที่จะต้องส่งสรรพากร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องส่งสรรพากรคือกำไรที่หายไปของเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว เราขออะไรคะขอชาร์จราคาน้ำแก้วละหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดบาท เราก็เก็บเจ็ดบาทเนี่ยค่ะนำส่งให้กับสรรพากรทุกๆวันที่สิบห้าของเดือนก็แสดงว่าอะไรคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดบวกราคาสินค้าไปกับสินค้าที่ขายนะคะ คุณก็จะไม่ใช่เป็นคนที่มารับภาระเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่เราผลักภาระให้กับคนที่มาซื้อสินค้าของเรา เป็นคนรับ เรื่องของมูลค่าเพิ่มไป อ่ะนะคะเราก็ควรขายหนึ่งร้อยเจ็ดบาทอย่างที่คุณสุบอกถูกไหมคะเพราะถ้าเราไม่ขายหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเราขายร้อยหนึ่งเจ็ดบาท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเป็นคนเอาของตัวเองอะเข้าเนื้อจากกำไรของเราให้กับสรรพากรแต่เมื่อคุณต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มคุณก็ควรจะเพิ่มราคาเพื่อเพราะอะไรเพราะกฎหมายภาษีมูลค่าเพิ่มมันให้เราอะนะคะสามารถที่จะอะไรคะบวกในราคาคือคุณสามารถผลักภาระให้กับผู้บริโภคได้เขาเรียกว่าเป็นภาษีทางอ้อมคือจริงๆปกติอะค่ะตัวภาษีมูลค่าเพิ่มจริงๆอะค่ะอัตราเก็บของสรรพากรคือเท่าไหร่รู้ไหมคะคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ณวันนี้ค่ะรัฐใจดีลดฐานภาษีมูลค่าเพิ่มจากสิบปกติต้องเก็บหนึ่งร้อยสิบบาทเขาลดลงมาให้เหลือเจ็ดร้อยละเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งพวกนี้ค่ะพอทุกๆตุลาเขาก็จะบอกว่าโอเคฉันขยายเวลาให้คุณนะจากสิบก็ยังลดลงมาให้คุณเหลือเจ็ดเหมือนเดิมคือทุกๆเดือนตุลาค่ะปลายปีอ่ะมันจะมีออกมาแล้วจะมีข่าวออกมาว่าสรรพากรจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจริงๆสรรพากรไม่ได้ขึ้นนะคะ ฐานภาษีมูลค่าเพิ่มจริงๆคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาช่วยเราอะค่ะลดลงมาให้เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอช่วงตุลาจะมีข่าวว่าเขาจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ใช่เขาลดมาให้ตลอดด้วยซ้ำนะคะเป็นระยะเวลาหลายปีมากอันเนี้ยเราต้องเข้าใจกับมันว่าเขาลดลงมาให้แล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่อะไรคะที่จำเป็นต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นอันนั้นอนาคตเขาก็สามารถที่จะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะฐานของกฎหมายเดิมคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเคลียร์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะที่พี่นวลมาบอกกับเพื่อนๆเพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจว่าณวันนี้ค่ะถ้ารายได้ของร้านเราถึงล้านแปดมันถึงเวลาที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วยังเพราะว่า เวลาที่เราเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปแบบทำบิลมั่วๆไปซื้อใบกำกับภาษีอะไรที่ไม่มีอยู่จริงอะค่ะมาใช้ได้ไม่งั้นมันจะมีปัญหาในอนาคตของพวกเราด้วยเช่นกันเราก็ต้องมีความรู้กับมันนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะต้องบอกว่าพี่นวลเข้าใจนะคะบางบางคนจะบอกว่าไม่มีความรู้เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเลยค่ะบางร้านที่ยอดเกินล้านแปดเชื่อไหมคะไม่มีความรู้แม้กระทั่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพราะก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีเลยแล้วอยู่ๆจะมาให้ข้าม step ไปเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มมันค่อนข้างจะแบบเป็นอะไรที่เข้าใจอ่ะพี่นวลเห็นใจอ่ะพี่นวลถึงออกมาให้ความรู้กับพวกเราเอาความรู้พวกนี้ค่ะไปใช้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาที่เราอะค่ะเราบอกว่าเราไม่มีความรู้ถูกไหมคะแต่เราต้องไม่ลืมว่าด้วยฐานข้อมูลของพวกเราอะค่ะมันเป็นตัวที่ทำให้เราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าที่ร้านของเราเนี่ยค่ะรายได้มันเข้ามาห้าล้านที่ร้านของเราอะค่ะรายได้เข้ามาสามล้านที่ร้านของเราอะค่ะรายได้มันเกินล้านแปดไปแล้ว เราไม่สามารถไปอ้างความไม่รู้อะค่ะไม่รู้ภาษีอย่างเงี้ยค่ะไปบอกเพื่อที่จะบอกว่าก็ไม่เคยรู้เลยอะค่ะพี่แต่เผอิญว่ามันขายดีช่วงนี้อะค่ะ เราต้องไม่ลืมนะคะว่าร้านอื่นนะคะที่เขาไม่ได้เข้าสู่ในระบบภาษีพวกนี้คือเหมือนกับว่าร้านอื่นที่เขาไม่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะรายได้เขาเกินล้านแปดเขาเองก็มีภาระเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นกัน คือถ้าเราอ้างแล้วเพื่อนๆคิดว่าอ่ะพี่นวลถามหน่อยถ้าณวันนี้เรารายได้เกินล้านแปดเราขายมาสักสามล้านแต่เราจะไปบอกเขาว่าพอถึงเวลาที่เขาเอาข้อมูลกลับมาย้อนใช้กับพวกเราอะค่ะเราจะไปบอกเขาได้ไหมว่าพี่หนูไม่มีความรู้กับมันเลยอย่างเงี้ย คุณคิดว่าค่ะมันจะสามารถทำให้เราไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มได้ไหมคะถ้าได้ขอคำว่าได้ถ้าคิดว่าไม่น่าจะได้นะคะพี่นวลเพราะว่าข้อมูลนะคะที่เกิดขึ้นมันเป็นตัวที่ทำให้อะค่ะเราไม่สามารถที่จะไปอ้างกับมันได้เพื่อนๆว่าได้ไหม จะไปอ้างความไม่รู้จะไปอ้างว่าก่อนหน้านั้นนะคะไม่เคยอยู่ในระบบภาษีมาก่อนเลยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่หรือเปล่าอ่ะ จริงไหมอันนี้ต้องคิดนะคะคือพี่นวลเองอะค่ะมีหน้าที่แค่มาบอกข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆแต่ในการตัดสินใจจะเข้าระบบหรือไม่เข้าระบบไม่ใช่ อยู่ที่เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจหรือเพื่อนๆคิดว่ามันควรจะรอได้ก็อันนั้นก็อยู่ที่เราอะนะจ๊ะ คืออย่างนี้ค่ะคือบางครั้งอะค่ะภาษีมูลค่าเพิ่มมันไม่ใช่มีแต่ข้อเสียนะบางครั้งเวลาที่คุณพิมพ์ไปซื้อสินค้ามาค่ะจากร้านค้าที่เขามีแวตมีใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วมีใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปอะค่ะเราสามารถเอาตัวภาษีซื้อมาหักจากภาษีขายได้นะเรายังได้กำไรด้วยซ้ำอะเหมือนกับว่าภาษีซื้อสมมติว่าเราไปซื้อสมมติเราไปซื้อเนี่ยเราไปซื้อแก้วอย่างเงี้ยพวกเนี้ยจากร้านที่เขามีแวตนะคะมีใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปสมมุติเรามีต้นทุนอย่างเงี้ยค่ะมีต้นทุนในภาษีซื้อเดือนนี้สัก ห้าพัน แต่เรามาขายอะค่ะเราเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มมาหมื่นหนึ่งเราเอาตัวภาษีซื้อมาหักกับ ห้าพัน เดิมของเราจากหมื่นหนึ่งอะคุณก็เอาไปเสียให้สรรพากรเป็นแค่ ห้าพัน บาทเองคุณยังได้ส่วนต่างตรงนั้นเลยค่ะแต่ถ้าเราอะนะคะ ไม่บวกราคาอย่างนั้นนะคะเราเข้าเนื้อแน่นอน อันนี้คืออยู่ที่ทุกอย่างอยู่ที่เรา เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเรากลัวลูกค้าไม่ซื้อ เราอาจจะตั้งมา half half ก็ได้ เพราะว่าภาษีมูลค่าเพิ่มมันเจ็ดใช่ไหมฉัน สามจุดห้า เธอ สามจุดห้า ทุกอย่างการตัดสินใจอยู่ที่เรา เราลดกำไรลงมาน้อยหน่อย แต่ถ้าสมมติเรารับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทีเดียวเราก็ไม่ไหว หรือถ้าเรารอเขามาตรวจเจอเป็นยังไงคะ เราจะเจอเรื่องของดอกเบี้ยนะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ <laughs> โอเค หมดเวลาแล้วค่ะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราพบกันใหม่ไลน์หน้านะคะพี่นวลโอเค ไปละโชคดีค่ะ เขาจะปิดร้านแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปละ น่ารักมากคุณยุ้ยบอกว่า วันนี้พี่นวลสดมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ